สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้ามาชมรีวิวนะจ๊ะ รอบเช้าเปิดด้วยรหัสไมอามี่สองสามสามนะคะไมอามี่สองสามสามตัวนี้จะเป็นกางเกงผู้หญิง big size เนาะเป็นเอวยางยืด รวมผ้ามาเลยนะคะ คิดว่าหลักๆน่าจะเป็นผ้าที่เป็นผ้า cotton อะ ผ้า cotton แล้วก็ผ้ายีนนะ ที่ดูแบบ จากกระสอบนะเนี่ย ด้านข้าง เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันเหมือนเดิมนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะรับเอ็นลดสามร้อยนะลูกค้า อืมขอแชร์แป๊บหนึ่ง มา มา โอเค เสียงชัด ตัวนี้นะคะจะเป็นกางเกงเอวยางยืดนะคะจะเป็นงาน oversize เนาะลูกค้าท่านไหนที่ขายงาน oversize อยู่นะจ๊ะดูรีวิวแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะลูกค้า เป็นงานรวมผ้าแต่หลักๆน่าจะเป็นผ้า cotton กับผ้ายีนนะ อาจจะมีผ้าอื่นผสมมาด้วยเล็กน้อย อุ๊ยผ้าใหม่นะลูกค้า อันนี้สอง เอ็กซ์ แอล เอว สามหกถึงสี่สิบ อ๋อ ถ้าเป็นสอง เอ็กซ์ แอล จะอยู่ที่ประมาณ เอว สามสิบหกถึงสี่สิบบอก อันนี้ เอว สามสิบหก อันนี้จะเป็นเอวยางยืดทั้งกระสอบเลยนะลูกค้า เป็นเอวยางยืดทั้งกระสอบเลยนะจ๊ะ สีเข้มมากตัวนี้ มีผ้าโพลีด้วย ผ้าคอตตอน ผ้ายีน ผ้าโพลี อันนี้ลินินไหม ไม่ใช่หรอก ดูก่อน เนี่ย อันนี้คอตตอนปนโพลีนะจ๊ะ ผ้าใหม่นะ ผ้าใหม่ผ้าสะอาด จำนวนตัวนะคะ เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคุณลูกค้า จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้วันอะไรเอ๊ะวันนี้วัน พฤหัส ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้ใส่อยู่บ้านได้ ใส่เที่ยวได้ นะคะ เป็นทรงที่ อันนี้น่าจะเป็นลินิน เดาไว้ก่อน ไม่ใช่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี เป็นโพลีปนคอตตอน อ่ะคุณลูกค้าหลักๆนะ ผ้ามันจะเป็นผ้ายีนผ้า โพลีปนคอตตอนนะคะแล้วก็เป็นผ้าคอตตอนนะ แต่สาวอวบสาว big size เขาก็น่าจะชอบใส่แบบพวกแนวแบบนี้แหละเนาะมันไม่อึดอัด เอวยังยืดนะจ๊ะ เล็กสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณไซส์ยี่สิบแปดนะ เนี่ย ยี่สิบแปดจนถึงประมาณสี่สิบ สี่สอง สี่สี่ อันนี้ก็ประมาณสามหกถึงสี่สิบ สอง เอ็กซ์ แอล ร้อนมาก อ๋ออันนี้มีผ้าเลยอนด้วยอ่ะ มีปนเลยอนมาตัวหนึ่ง อันนี้เอวอะไร ดูเอวเล็กอ่ะ อันนี้เอลสามสิบหก สามหกเขาทำไมตัวน้อยแท้วะ รหัส เอ็ม เอ็ม ไอ สองสามสามนะคุณลูกค้าแมมมี่สองสามสามนะจ๊ะกางเกงขายาวผู้หญิง สาวอวบถึงสาว big size นะลูกค้า สาวอวบถึงสาว big size อวบกับ big size ไม่เหมือนกันนะ อวบอวบก็คืออวบอวบ big size ก็คือสาวไซส์ใหญ่ <laughs> ตัวนี้นะจ๊ะเกรด A นะเป็นงานขายาวเลยนะคุณลูกค้า อืมสี่สิบห้ากิโลนะป้ายนี้ รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยรับเองลดสามร้อย นอน ปลาทองอันนี้เอวจักเท่าไหร่ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล อยู่ที่ประมาณสามหกถึงสี่สิบ สาม เอ็กซ์ แอล น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบถึงสี่สิบหกไหม สี่เอ็ดสี่สองสาม ก็น่าประมาณนั้นแหละเนาะ สาม เอ็กซ์ แอล แต่ก็ไม่ได้มีมาเยอะนะลูกค้าตัว สาม เอ็กซ์ แอล เมื่อกี้อะ พวกงานสาวอวบที่ไซส์ออกเยอะๆจะอยู่ที่ประมาณสามหก สวยนะ มีปนผ้าเลยอนมาด้วยนะคะ แต่ไม่เยอะ เราจะพ่นลงมา อ่ะลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะรหัสไมอามี่สองสามสามเนาะจะเป็น กางเกงเอวยางยืดแต่เป็นงานสาวอวบ แต่เป็นงานสาวอวบนะคะ อืมมันจะมีเป็นผ้ายีนผ้าคอตตอนแล้วก็ผ้าโพลีเนาะที่มันแบบ ปนๆกันมาซะส่วนใหญ่นะแล้วก็มีติดผ้าเลยอนมาบ้างแค่สองสามตัวนะคะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้เกรด A นะคุณลูกค้าเกรด A นะคะผ้าค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสะอาดนะ สี่สิบห้ากิโลนะคะป้ายนี้ ไมอามี่นะคะ ป้ายนี้ รีวิวแต่ส่งให้ฟรีรับเป็นรถสามร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ร้อนมาก